สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ ขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับรถรับส่งนักเรียน จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา นางสาวฉัตราประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับรถรับส่งนักเรียน จังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีชาญชัยก้อนสันทัด ขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ตำรวจ คณะครูอาจารย์ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนเข้าร่วม สำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราได้เล็งเห็นความสำคัญ และตระหนักถึงความปลอดภัย ในการให้บริการของรถรับส่งนักเรียน จึงได้ทำโครงการเสริมสร้างความปลอดภัย ให้กับรถรับส่งนักเรียนจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น จำนวน หก รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้ประกอบการ เจ้าของรถ ผู้ขับรถรับส่งนักเรียน และผู้ควบคุมดูแลนักเรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเตือน และสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน นำไปสู่การขออนุญาตใช้รถเพื่อรับจ้างรับส่งนักเรียนให้ถูกต้อง สร้างความมั่นใจในการให้บริการ และเป็นการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน อันเนื่องมาจากรถรับส่งนักเรียน สำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเครือข่าย ด้านความปลอดภัยของจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยในภาคเช้าเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง การขออนุญาตใช้รถในการรับจ้างรับส่งนักเรียน และมาตรฐานความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียน การคาดการณ์การเกิดอุบัติเหตุ และข้อปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน และในภาคบ่ายเป็นการฝึกปฏิบัติการใช้งานอุปกรณ์ เพื่อความปลอดภัยประจำรถรับส่งนักเรียน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.